อ่ะ สาม สี่ action อ่ะครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ แล้วก็ อ่าสวัสดีไปยัง อ่าสมาชิกที่ยังไม่รู้จัก Up ไลน์ เต้ด้วยนะครับ ก็ อ่าใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับ เพราะว่าช่องนี้จะเน้นเรื่องการหาเงินออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น อ่าเว็บฟรีเว็บลงทุนทุกรูปแบบนะครับผมทั้งกดโฆษณาทั้งเล่นเกม ทั้งเปิดโปรแกรม ทั้งตอบแบบสอบถาม อ่าทั้งแชร์ข่าวนะครับ รวมอยู่ในช่องหมดเลยนะครับ ผมก็ฝากติดตามก่อนนะครับ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการสมัคร Gmail นะครับผมวิธีสมัคร Gmail ซึ่งหลายๆคนเนี่ย สมัคร Gmail ไม่เป็น บางคนก็ยังไม่มี Gmail บางคนก็ยังไม่รู้ Gmail คืออะไรนะครับ Gmail ก็คือ e-mail นะครับ e-mail จะประกอบ อ่า Gmail ก็คือ e-mail ก็คือว่า อีเมลมันจะมีหลายค่าย อ่า อีเมลมันจะมีหลายค่ายใช่ไหมครับ มันจะมีทั้ง Gmail Hotmail แล้วก็ Yahoo อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย นี่ก็คือเขาเรียกเขาว่าอีเมลนะครับ ซึ่งคำว่า Gmail เนี่ยเป็น เป็นค่ายย่อยของคำว่าอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้า อาจจะให้มองคำว่าอีเมล กับ Gmail เป็นอันเดียวกันไม่ใช่นะ ก็คือว่า อ่า Gmail เนี่ยเป็นสกุลย่อยของคำว่าอีเมลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยครับว่า เลขบัญชีธนาคาร เลขบัญชีธนาคาร มีบัญชีกสิกร กรุงเทพ กรุงไทยนะครับ ไทยพาณิชย์ นี่ก็คือ อ่า ค่ายย่อยของคำว่าธนาคาร ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อีเมลเป็น Gmail บางคนอาจจะมองว่า Gmail เนี่ยเป็นอีเมล ใช่ครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าคำว่าอีเมลเนี่ยคุณสามารถใช้ได้อย่างหลากหลาย อาจจะเป็น Hotmail อาจจะเป็น Yahoo อันนี้เขาเรียก Gmail เหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสาม ดอท คอม นี่ก็เป็น Gmail ของประเทศจีนนะครับ อ่า หนึ่งหกสาม ดอท คอม อย่างเงี้ยก็เป็น Gmail ของประเทศจีนนะครับ อ่ะ ซึ่ง อ่า การที่คุณจะสมัคร Gmail เนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างละ สมัยนี้เนี่ยถ้าใคร ถ้าใครจะสมัครอีเมลต้องสมัคร Gmail นะครับ เท่านั้นถึงจะครอบคลุมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบริการ Google Play ไม่ว่าจะเป็นบริการอะไรต่างๆเนี่ย อ่า Gmail เนี่ยครอบคลุมหมดเลยนะครับ อืม โอเค ก็ไม่พูดมากละ เดี๋ยวคนเขารำคาญนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยวิดีโอเนี่ยยังเป็นของ PayPal อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิดีโอใหม่นะครับ อืม ก็คือเดี๋ยวให้คลิกคำว่า อ่า หรือจะอ่านเป็น อ่า บทความก่อนนะครับ บทความที่ผมอธิบายให้ฟังเป็นข้อความนะครับ ทีนี้อ่านเสร็จก็มาสมัครอันดับที่ศูนย์ก็คืออีเมลนะครับ จะเลือกสมัครทั้งอีเมล Gmail เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะว่าถ้าคุณจะสมัคร Gmail ก็สมัคร Gmail วาง วางไว้ตรงนี้ แล้วถ้าสมัคร G I Hotmail ก็สมัคร Hotmail คลิกที่นี่เลยครับ คลิกเข้ามาที่นี่เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาให้เรา อ่า หน้านี้นะครับ หน้าแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ให้คุณ กรอกชื่อนะครับ กรอกชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็กรอกไปเลยครับผม เลือกชื่อผู้ใช้นะครับ อันนี้คำว่าเลือกชื่อผู้ใช้ก็คือว่า อ่า มันจะเป็นชื่อที่ใช้สำหรับ Gmail นั่นเอง สมมุติว่าคุณจะใช้คำว่าสุพจน์ คุณก็พิมพ์คำว่าสุพจน์ at gmail dot com อะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่า อ่า กรุณากรอก Gmail อย่างเงี้ย คุณก็กรอกไปสุพจน์ at gmail dot com สุพจน์ at hotmail dot com อันนี้ก็คือชื่อผู้ใช้งานเองนะครับ อืม ทีนี้ผมจะตั้งเป็น อ่า สุ p h o t p h o t อ่า ตามด้วยอะไรก็ได้นะครับ ตามด้วยวันที่เดือนเกิดอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ อ่า สุพจน์ อ่า test t เอ่อ ไม่ใช่นะ สุพจน์ t e s t test ไม่ใช่นะครับ สุพจน์ อ่า demo นะครับ demo อ่า ทดลอง ทดลองนะครับ แล้วก็ at gmail นะครับ at g a m ไม่ใช่นะครับ เอาใหม่ สุพจน์ p a r t เอ้ย p a r t t I m e นะ อ่า สุพจน์พระธรรมนะ แล้วก็ at g m a i l dot com นะครับ ข้างหลังต้องพิมพ์ให้เหมือนกันนะ at gmail dot com นะครับ ทีนี้รหัสผ่านครับผม รหัสผ่านเขาบอกว่าใช้อย่างน้อย แปด อักขระ อย่าใช้รหัสผ่านจากไซต์อื่น หรือชื่อที่ชัดเจนเกินไป อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงของคุณอะไรไม่ได้นะ ก็อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง อ่า ยกตัวอย่าง หรือไม่ต้องพิมพ์คำว่า at ก็ได้นะ พิมพ์แค่ตัว อ่า ชื่อ แล้วมัน at gmail เนี่ย มันจะ มันจะรันให้เราอัตโนมัตินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไม่เอานะครับ อ่า P A R T T I M E นะครับ อ่า อันนี้นะครับ คาดเดายาก P A R T T I M E นะครับ ทีนี้วันเกิดก็เลือกวันเกิดของเรานะครับ อ่า เลือกเป็นวันเกิดนะครับ อ่า อ่า เลือกเป็นวันเกิดนะครับ อ่า หนึ่งเก้าเก้า อันนี้เป็นคศนะครับ อันนี้เป็นคศนะครับ ทีนี้ให้เลือกเพศนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักคศตัวเองนะครับ สมมุติว่าตัวเองเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เอาไปลบกับ ห้าสี่สาม นะครับ ก็จะได้คศนะครับ ฉันเป็น ฉันเป็นอื่นๆนะครับ ฉันเป็นกระเทย อ่า ฉันเป็นชายนะครับ อ่า กรอกเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรของเราก็คือ ให้เรากรอก อ่า เมื่อกี้มัน มันให้เรามายังไงนะ อ่า เบอร์โทรของเราก็คือ อ่า ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ มันขึ้นมาบวกหกหก เราไม่ต้องลบ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้พิมพ์เลย พิมพ์คำว่า อ่า สมมุติว่า ศูนย์เก้าสี่ อย่างเงี้ย ให้พิมพ์คำว่า เก้าสี่ ไปเลยนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สองเก้าแปดหกสามเจ็ดสาม แบบนี้นะครับ ที่อยู่ปัจจุบันก็กรอกอะไรก็ได้ครับ หรือไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีของเรา เราก็ใช้ e-mail อันนี้ในการ ในการติดต่อว่า ต้องทำยังไงนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่มีตรงนี้ ถ้าใครอยากจะใส่นะ ที่อยู่ e-mail ปัจจุบัน ถ้าใครไม่มีให้ใส่คำว่าอันนี้เลยนะครับ สุ P H O T P A R T T I M E นะครับ สุพจน์พัฒน์ธรรมนะ นะครับ N A นะครับ นะ at g m a i l dot c o m นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครอยากใส่นะ หรือถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ สุพจน์พัฒน์ธรรมนะ gmail dot com นะครับ เอ้ย at gmail dot com ทีนี้ให้เลือกตำแหน่งก็เป็นประเทศไทยนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยู่ประเทศอังกฤษ คุณก็ใส่ประเทศอังกฤษไปนะครับ ทำต่อนะครับ ทีนี้มันบอกว่ามีนโยบายนะครับ มีเงื่อนไขให้เราอ่านให้ครบ แล้วก็ให้ติ๊กคำว่าฉันยอมรับนะ ถ้าใครไม่เห็นคำว่าฉันยอมรับนะ ก็ให้อ่าสไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้น จนมันขึ้นคำว่ายอมรับนะครับ อ่า แล้วก็บันทึกรหัสผ่านได้เลยนะครับ อ่า โอเค มันบอกว่ายินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ คุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็ copy อีเมลของเรานะครับ copy อีเมลของเรา แล้วก็คัดลอกนะครับ ก็ทำต่อนะครับ ทีนี้มันจะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า ทีนี้มันขึ้นคำว่า อ่า เราแล้วนะครับ ทีนี้ อ้าว นี่นะครับ ของเรานะครับ เข้าสู่ระบบ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็สามารถเอาไปสมัครงานได้แล้วนะครับ สมัครงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ อืม แล้วก็ไปสมัคร อ่า บัญชี PayPal อะไรก็ได้ใช้ e-mail นี้ของเรานะครับ ในการสมัคร อ่า อันดับแรกเลย อันดับแรกสุดเลยนะครับ ถ้าใครไม่มี Gmail เอ้ย ถ้าใครไม่มี e-mail เนี่ยก็คือจบเลยนะ ต้องมี e-mail ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย อันดับแรกต้องมี e-mail เป็นของตัวเองนะครับผม บางคนอาจจะบอกว่า พร้อมทุกอย่าง พร้อมทุกอย่าง แต่มี e-mail ทุกอย่าง แต่ว่าไม่รู้รหัสเข้าสู่ e-mail อ่า อย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครลืมรหัส e-mail ไปแล้วนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ นะครับ แค่นี้ก็เป็นการกระบวนการเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องยืนยันอะไรแล้วทั้ง ทั้งนั้นนะครับ อ่า สมมุติว่าถ้าใคร ถ้ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ สมมุติว่าถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ได้เจอขั้นตอนนี้ มันจะมีแบบว่าให้คุณยืนยันเบอร์โทรนะครับ ยืนยันเบอร์โทร คุณก็ทำการกรอกเบอร์โทรเสร็จปุ๊บมันจะส่งเบอร์โทรไอ้ส่งรหัสมาให้คุณกรอกนะครับ แต่อันนี้ผมไม่เจอนะ อันนี้ผมไม่เจอมันก็เลย อ่า เป็นการรีวิวที่ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ขอฝากวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวิดีโอหน้าผมจะมาสอนสมัครวิธีการทำงาน วิธีการสมัครงานต่างๆนะครับผม แล้วก็วิธีการสมัครบัญชี PayPal บัญชี Bitcoin ต่างๆ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ ไว้นะครับ สวัสดีครับ